สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนลีวายเด็กนะคะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบถึงร้อย
ร้อยสามสิบถึงร้อยห้า
ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ เจ็ดสิบสาม บาทนะคะ
บอแล้วมือนี้
อันกันไกรขายผ้าไหมขายหนึ่งใบสองบาทห้าสิบนะคะ โอ้ผู้ใดเนาะเอากันไกรอันค่อยไปเฮ็ดอย่างเนาะนะคะ ลูกค้าจ๋าล่าสุดลูกค้าบอกว่าดูรีวิววันนี้เด้อนะคะ นี่นะคะต้องเจอของแท้นะคะ
อ่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้กางเกงยีนลีวายเด็กของเรานะคะ เด็กหญิงเด็กชายได้หมดเลยนะ แต่ว่าเขาเป็นลีวายเด้อลูกค้าจ๋าเป็นยีนลีวายเด็กนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าในนี้จะเน้นไปที่แบรนด์เลวายนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับอ่าพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่ตามหานะคะลูกค้าจ๋างานกางเกงยีนเด็กนะคะลูกค้าจ๋าสามารถนำตัวนี้ไปเพิ่มเติมที่ร้านได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มลูกค้าจ๋าใครที่ขายงานเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้วนะคะ แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้กางเกงยีนลีวายเด็กค่ะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะลูกค้าจ๋า
อ๋อมีกระสอบเดียวเท่านั้น
ใช่แล้วมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวประมาณการเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสาม บาทค่ะ
อ่าลูกค้าจ๋าต้นทุนเพียงเจ็ดสิบสามบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าซื้อไปเก็บไปตุนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะไปจับเซ็ตขายก็ดีนะคะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่ขายงานเด็กอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋านำไปจับเซ็ตขายก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเซ็ตกางเกงกับกางเกงก็ได้เป็นกางเกงยีนนะคะหรือว่าจะเป็นเสื้อกับกางเกงก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยเจ็ดสิบสามบาทต่อตัวค่ะลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบสามบาทต่อตัวได้รีวายทุกตัวซึ่งลูกค้านะคะสามารถนำไปทำราคาขายได้นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าอาจจะขายตัวละร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้
ใช่ค่ะ อ่าได้
ลูกค้าจ๋าหรือบางพื้นที่นะคะลูกค้าจ๋าอาจจะทำราคาที่สูงกว่านี้ก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องสีนะคะเขามีคละมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นสียีนฟอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยีนเข้มยีนแบล็กนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็มีมานะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้สวยมากเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสีน้ำตาลสีกากีแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าส่วนเรื่องไซส์ก็มีคละมานะคะลูกค้าจ๋าไซส์ของเขานะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาให้เลยนะเด็กหญิงเด็กชายสามารถใส่ด้วยกันได้นะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เรื่องทรงก็มีคละมาค่ะลูกค้าจ๋า มีคละเคล้าอยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าเน้นไปที่รีวายทุกตัวนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าทรงขาเขาก็คละเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาบานมีคละมาในนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้ เจ็ดสิบสาม บาทต่อตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการนะคะ เจ็ดสิบสาม บาทต่อตัวยั่วๆจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้เป็นแบรนด์รีวายทุกตัวนะลูกค้าจ๋าสนใจนะคะลูกค้าจ๋าอย่าลืมนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะเพราะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นมือใหม่ก็ได้อยากขายงานเด็กหรือขายงานเด็กอยู่แล้วก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ตัวนี้ไปได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าต้นทุน
เท่านั้นค่ะ
เจ็ดสิบสาม บาท ได้รีวายทุกตัว ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องลุ้นว่าจะได้แบรนด์หรือไม่ได้แบรนด์ เพราะว่าของเขานะคะเป็นรีวายทุกตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ สุดคุ้มสวยๆยั่วๆ เด็กหญิงเด็กชายใส่ด้วยกันได้นะคะสีเข้ม
ใช่แล้วค่ะ
สีสนิม สียีนฟอกนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละมานะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้เป็นสินค้าเกรด A ของที่บริษัทบัคนะคะลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของบริษัทบัคนะคะอาจจะมีเปื้อนขาดดำนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าซิปเสียหายตัวนี้อาจมีเจอนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า อุ้ยป้ายมือหนึ่งมาค่ะ
อ่า
อ่ะรีวายของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าได้ป้ายมือหนึ่งติดมาด้วยนะคะ
ป้ายมือหนึ่งเลย
ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้
ป๊าด
ป้ายเจ็ดสิบสามบาทเนี้ยได้มือหนึ่งติดมาด้วยนะคะ
อ่ะได้รีวายมือหนึ่งติดมานะคะลูก่ค้าจ๋าแถมยังได้เป็นรีวายทุกตัวด้วยนะคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลย เพราะว่าสินค้าของเรานะคะ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ เป็นกระสอบที่รีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องเอวเขามีเป็นเอวยางยืดแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋ามียางมีเชือกผูกตรงนี้หรือว่าจะเป็นเอวฟิกมีมานะคะลูกค้าจ๋าค่อนข้างหลากหลายเลยนะในกระสอบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้ม ลูกค้าจ๋าห้ามพลาดนะคะสำหรับตัวนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้ว เด็กหญิงเด็กชาย ลูกค้าจ๋าใส่ด้วยกันได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้นะคะเราไม่ได้การันตีเนาะว่าจะเป็นอ่าเด็กกี่ขวบนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ เพราะว่าของเขามีตั้งแต่เด็กเล็กถึงประมาณเด็กโตนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ไซส์เด็กนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเด็กบางท่านอาจจะโตก่อนอายุหรือว่าอาจจะโตเร็วนะคะลูกค้าจ๋าแต่สำหรับเด็กบางท่านอย่างหนูเป็นเด็กได้ไหม
ค่ะ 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 อย่างหนูเป็นเด็กได้ไหม
อย่างหนูเป็นเด็กได้ไหม
เด็กโข่งนะคะของหนู
เด็กไม่โต
ของหนูจะเป็นเด็กโข่งนะคะ
เอาเป็นเด็กเขา
แต่ว่าหนูก็ใส่เสื้อผ้าเด็กได้นะคะ
ใส่ได้ ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้
ส่วนสูงใส่ได้ค่ะแต่ส่วนข้างใส่ไม่ได้
อ่ะเป็นอีกหมวดที่แนะนำสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าสีเข้มสีสนิมสียีนฟอกนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นแบบว่าลายทหารก็มีติดมาแต่ยังเน้นค่ะลูกค้าจ๋ารีวายทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋าได้รีวายมาทุกตัวเลยสวยๆยั่วๆแบบนี้ต้นทุนของเขาเจ็ดสิบสามบาทเท่านั้นเจ็ดสิบสามบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า เอฟ ได้เลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้วนะคะสามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋ามีกระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะลูกค้าจ๋าแถมยังเป็นแบรนด์รีวายทุกตัวด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ายังไงคะ
พี่นา ง หนูเจอป้ายห้อยอีกแล
อีกแล้วบอ
้ว ป้ายห้อยมาแต่ไกลเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นรีวายห้าศูนย์สองนะคะ
ค่ะ อ่า ลูกค้ารีวายหลากหลายมากลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
รีวายรีวายรีวายนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้างนะคะเพราะว่าของเขาเป็นแบรนด์รีวายนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นกางเกงเด็กเด็กหญิงเด็กชายใส่ด้วยกันได้นะคะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่เด็กเล็กถึงเด็กโตนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยตัวนี้นะคะ
ใช่จ้ะ ถูกต้อง อ่ะรีวายรีวายอีกสักตัวค่ะเป็นสติกเกอร์ป้ายห้อยแบบนี้ติดมาเลยนะคะ
ค่ะ ปาด ค่ะ
ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าจ๋าห้าห้าศูนย์นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสนใจ
อ่ะ เจอไปแล้วมือหนึ่งสามตัวลูกค้าจ๋า
ซีเอฟได้ ปา ดเอาคือสวยแท้
สวยมากค่ะลูกค้าจ๋า
สวยแท้ลูกค้าเจอมือหนึ่งไปแล้วสามตัวนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำหน่อยนะกระสอบนี้ลูกค้าจ๋า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานแบรนด์รีวายทุกตัวนะคะเป็นของเด็กนะคะเด็กเล็กเด็กโตมีอยู่ในนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็สามารถใส่ได้ลูกค้าจ๋าแบรนด์รีวายนะคะที่ใครๆรู้จักนะคะสามารถใส่เล่นใส่เที่ยวใส่แบบว่าลำลองให้ลูกให้หลานได้หมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้หลากหลายสถานการณ์เลยนะคะลูกค้าจ๋าทั้งไปเที่ยวทั้งออกงานนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
ซื้อไปเก็บไว้ไม่เสียหายนะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อไปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้ลูกค้าจ๋าเราก็รีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงยีนรีวายเด็กนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โลราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ เจ็ดสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี จะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะบัสของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามอีกสองช่องทางเป็นช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ